วันนี้ไม่เจอโอเดนย่าแถวบ้าน แต่เจอชินจังมหาฉานช็อกโกบีชินจัง ทั้งหมด 14 กล่องหายไปไหนไม่รู้2กล่อง อันนี้หายไป4กล่อง แสดงมีคนซื้อไป4คน 4กล่อง เป็นไร จะครบในแพ็คนี้ให้ได้ แกะไงก็ได้ให้กล่องไม่พัง กล่องมันสวย กล่องมันน่าเก็บ นี่ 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 มาแล้ว โอ้ยยังไม่มีใบนี้ เบอร์17ของเก่าวางไว้ไหนบ้างวะ ของเก่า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  ยังไม่ได้เข้าอัลบั้มเลย วางกล่องเป็นเพื่อนกันวางกล่องมาเพื่อนกัน ตึ๊บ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  ป๊อปอัพ ป๊อปอัพก็มี24แบบเหมือนกัน ไอจังไม่มีหลายอันแล้วนะเนี่ย กล่องที่2จะเป็นใบไหน อันนี้เรายังไม่เจอใบช้ำสักใบเลยนะครับ จะเป็นใบซ้ำใบล่างหรือเปล่า แน่นๆยังไม่มี ใกล้ละ ป๊อปอัพเอ็น เอเน่จัง กับ ฮิมาวาริจัง ปึ๊บขนม วิสาม ช็อกกะบีชินจังกล่องที่สาม เออสนุกสนุกสนุก กันหน่อยกันหน่อย โอ้บัวจัง ไม่ซ้ำเลยตอนนี้ยังไม่ซ้ำเลย น่าจะปิดจับได้ไว ชิลโล่ แอคชั่น ผ่านไป5 นาที โอ้ยไม่ซ้ำเลยเนเน่จัง ดีว่ะไม่ค่อยซ้ำเลยอ่ะ บัวจัง กับ ชินจัง กล่องนี้มันแพ็คไม่เหมือนชาวบ้านเขาหน่อย ผมชอบเปิดกล่องให้กล่องไม่เสียหาย กล่องไปทาง โอ้ยคาสมาจัง เฮ้ย ไม่ซ้ำเลยเว้ย ดีมากเลยอะ ตอนนี้ก็ได้มาทั้งหมด 11 แบบ ถ้าลบตัวตำหนิไปก็มี 10 แบบ ป๊อปอัพ ยังไม่มี คิดว่าน่าจะครบได้ไม่ยาก ป๊อปอัพกัน โอ้ คอฟฟี่ ซ้ำใบแรก อาหาเราก็มีซ้ำใบที่หนึ่งละ ผ่านไป 8 นาที หมดไปแล้ว 6 กล่อง กล่องละนาทีแล้ววะเนี่ย โอ้ย 14 กล่อง โอ้ย ฮิโรชิกับมิซาเอะ ลำลำลำ ทั้งหมดได้มาครึ่งทางละ12แบบ ทั้งหมดมี24แบบ เหลืออยู่อีก7กล่อง ยังไงก็ต้องซื้อเพิ่มสินะ ไปหาสั่ง ซื้อเพิ่ม น่าจะอีกสัก3แพ็ค4แพ็คก็น่าจะ ครบ ทุกแบบได้ น่ารักอันนี้แค่ฝามันก็ยังดูดีเลย แกะดีๆก็ยังมีประโยชน์ทำให้ทรงมันดูดีๆนะครับ โอเค แกะต่อ ฉีกขาด จระเข้ มาซาโอะคุง ชินจังกับชิโร่ หาซื้อง่ายครับวันนี้ไปเจอผมก็เจอทั้งหมด2สาขาละ วันนี้มาซื้อสาขาแถวบ้าน ก่อนหน้าเป็น สาขาจอนี่ผมแวะผ่านไปเฉยๆ สั่งซื้อได้ในออนไลน์นะครับถ้าหาไม่ได้ แต่ว่า สิ้นเดือนซื้อเพิ่มตอนนี้พอกันกินของเก่าให้หมดก่อน ยิ่งแกะยิ่งแกะยากขึ้นวะ อันนี้ชำนาญขึ้น โอ้ยไม่ซ้ำเลยครับ ซ้ำยากมาก <coughs> ทั้งนี้มีแค่24แบบเขาคราฟแบบได้ดีจริงๆ ซื้อโอเดงย่านี่โอ้โหซ้ำรัวๆเลยไม่อยากจะพูด ต้องแกะประมาณนี้ แต่แล้วแต่กล่องเนาะ14 นาทีผ่านไป ไม่ซ้ำเลย โอ้ได้เพิ่มตั้งหลายแบบแล้วเนี่ย อีกไม่นานอีกไม่กี่กล่องก็คงจะครบ น่าจะหมดไม่เยอะกับ ช็อกโกบีชินจัง กล่องละ25 บาท ผึ้งน้อย ชินจัง ยังไม่มี โอ้ไกลละ เหลืออีก3กล่องจะจบละ ลืมดู pop-up ไหม อิมะกับชิโร่ ชินจัง เอวิส มีกาวเยอะ มาสโอจัง ร้องไห้ โอ้ยไม่ซ้ำเลยนะดีเลยอ่ะเขากระจายของได้ดีมากเลย ของในล็อตหนึ่งก็กระจายได้แบบ คละกันไปอ่ะ ซื้อจากร้านเดียวกันนี่ก็คือไม่ได้ซ้ำเลยนะ คือซ้ำไปซ้ำจากร้านก่อนหน้า จนได้ ในสุดก็ซ้ำใน ชุดเดียวกัน ซ้ำบ้างเล็กน้อย ป๊อปอัพน่าจะเต็มใบของเขาแล้ว กล่องสุดท้ายแล้วครับผม ขนม ขนม ขนมเต็มห้องเลยตอนนี้ เอาไปแกล้มเหล้าได้ไหมเนี่ย กล่องสุดท้ายจะเป็นตัวอะไรเอ่ย ซ้ำบ้างนิดหน่อย 6 17 ขาดอีก 7 แบบครบ ก็บวกตัวนั้นก็เป็น 8 แบบ ตัวที่มีตำหนิ แยกให้หมดเลย แล้วก็ท้าย กินขนมให้ดู เป็นยังไง ซื้อมาแล้วต้องกินขนม รสชาติจะเหมือนป๊อปคอร์นรสช็อกโกแลตของ Bigga เนี่ย เป็นรูปดาว อร่อยอยู่ครับ นี่นะ ไปละ จบ